สวัสดีครับจ่าเข้ม รถซิ่งครับผมนะฮะวันนี้นะครับกับภารกิจส่งรถฟรีทั่วไทยนะครับผมก็เดี๋ยวทำคลิปรีวิวนะครับนะให้รับชมนะครับเพราะว่าลูกค้านะครับจองผ่านทางออนไลน์มาเนาะนะครับร้านก็ไม่เห็นนะครับเคยมานะครับรถก็ไม่เคยเห็นเนาะก็ขอบคุณนะครับคุณพี่ศิริพัฒน์นะครับที่ไว้วางใจนะครับ เอส ซี ซี Motor สระแก้วนะครับให้ดูแลนะครับเป็นลูกค้ากันนะครับผมก็เดี๋ยวทำคลิปรีวิวนะครับก่อนส่งมอบถึงคุณลูกค้านะครับมาคันนี้นะครับเป็นเชฟโรเล็ตนะครับผม สองจุดห้า แอล ที ปีสิบแปด รถสีดำคันนี้เป็นล้อเดิมนะครับเน้นใช้งานเนาะนะครับเครื่องติดอยู่นะอ่าเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันนะครับ <coughs> วันนี้ไม่โหลดด้วยนะ เดิมโรงงานนะครับไม่โหลดไม่แต่งครับมายังไงก็แบบนั้นนะครับตัวนี้กระจกนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับนะแล้วก็ด้านหน้ามีไฟตัดหมอกให้นะครับอ่านะครับกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับมาดูภายในกันเลยคันนี้นะครับ สองจุดห้า แอล ที นะแคปเปิดได้แบบนี้ครับโอ้ยขึ้นลงสบายครับผมนะแล้วก็ดูครับนี่นะครับอุปกรณ์นะครับนี่ที่ขันยางอะไรครับแม่แรงบล็อกอยู่ครบนะครับพร้อมใช้งานนะครับน็อตประตูต่างๆครับเดิมแน่นอนครับไม่มีการกงการแกะแสดงว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตะเข็บเบ็ดอาร์คแบบนี้คมชัดเจนมั่นใจได้เลยว่ารถเดิมๆนะครับคันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับผมนะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมนะเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับเกียร์ถอยเหยียบคลัตช์ลงไปนะครับแล้วก็กดลงนะครับผลักมาขวาสุดจะเป็นเกียร์ถอยนะถ้าไม่ผลักมันจะเป็นเกียร์หกนะเดี๋ยวหาเกียร์ถอยไม่เจอ <laughs> นะครับไฟหน้านะครับเปิดตรงนี้เด้ออันนี้ไฟหรี่ครับอันนี้ไฟตานะครับผมนะกระจกมองข้างครับเป็นไฟฟ้าทั้งประตูแล้วก็มองข้างเลยนะครับผมนะอ่ะแอร์เย็นเพลงเพราะคันนี้ไปดูรอบคันกันต่อครับนี่ สีดำสวยๆเลยนะครับผมนี่นะอันนี้เป็นตัว แอล ที ครับมีแผ่นปิดอ่าป้ายเอ่ออะไรนะปิดท้ายนะครับตามจริงถ้าถอดเนี่ยมันจะโบครับคันนี้มีแผ่นปิดมาให้นะครับอ่ะดูครับเม็ดอาร์คนะครับนี่ด้านท้ายสามจุดสวยๆครับรถเดิมนะฮะถ้ารถชนมาตรงนี้จะไม่อยู่ครับอ่าเม็ดอาร์คอยู่นะแล้วก็ liner นะครับเป็นของโคโรโดตรงรุ่นเลยนะครับมา โอ้โหสีดำนะฮะ แล้วก็จุดสำคัญนะครับรถเชฟครับที่จะต้องมีเลยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนี่ฮะแผ่นเพจนะครับของรถเชฟอยู่ตรงนี้นะออกไปเจ็ดปีแปดปีห้าปีก็ยังขายได้เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวยืนยันว่ารถตัวนี้สามารถซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับมาดูตะเข็บฝั่งนี้ครับ นะฮะตะเข็บแบบนี้คือเดิมนะครับอ่าเดิมนะครับผมอ่าเอาอีกอย่างหนึ่งนี่ลืมลืมลืม นี่นะครับน้ำมันเครื่อง ถ่ายแล้วครับตามกิโลเลยนะครับนะเปลี่ยนให้แล้วโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าห้องเครื่องยนต์ นะครับ คันนี้เป็นยังไงบ้างด้านหน้า ปั๊บ นะครับห้องเครื่องเปิดมานี่คือทุกอย่างมาจากโรงงานไม่มีการปรับแต่งครับนะคานหน้าไม่มีการโกงการแกะครับสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบเลยนะครับเม็ดอาร์คสี่จุดนะครับแบบนี้ครับนะน็อตฝากระโปรงไม่มีการโกงการแกะเดิมโรงงานนะครับแบบนี้เลยครับคันนี้เป็นเบรกนะครับธรรมดาไม่มี เอ บี เอส นะครับอ่าแบบนี้นะนะครับนี่ครับเลขคันลงข้างหน้าครับโอเคไป นะครับโอ้โห สีดำนะครับสวยๆก็กราบขอบคุณนะครับคุณพี่สิริพัฒน์นะครับผมที่ไว้วางใจนะครับให้เราดูแลนะครับเป็นลูกค้ากันก็เดี๋ยวไปส่งถึงหน้าบ้านนะครับผมก็ขอให้เอารถไปใช้งานนะครับผมค้าขายร่ำรวยนะครับเงินทองนะครับไหลมาเทมาครับมีรถคันแรกแล้วขอให้มีคันที่สองคันที่สามตามมานะครับผมให้รวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับเดี๋ยวจ่าเข้มขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ